โอ้ ถอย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  โอ้ โล่งอกไปที ไม่ขึ้น ก็คือบ่ขึ้นครับ ถอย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  จมแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาโซ่มาบ่ครับ ค่อยๆถอยออกไปเด้อ
แม่ย่ำดันบ่เหยียบแห้งก็ได้เหยียบค่อย
ไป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  อ่าไปแห้งไปเลยนะครับไปแห้งแห้งจมลงมันขวด โอ้ล้อหลังลงแล้ว โอ้ย พุ่ม พุ่ม พุ่มต้องปั่นไว้กว่าแม่ พุ่มต้อง ต้องขับไว้กว่าแม่ ให้ให้แม่ดันซ่าเจ้าของขับเร็วๆมันยังไปเลย ให้แม่ดันเร็วเจ้าของซ่าอันบ่ไปเด้
แม่บ่ต้องเหยียบแห้งเด้อ บ่ต้องเหยียบแห้งค่ะ บ่บ่ได้ใช้โลแต่นั่นโลสองจังแย่งเอา
เอาครับผมโอ้ขอให้ขึ้นเด้อ คำแล้ว พอกันครับพอกันพอกัน โอ้ยเลี้ยวล่ะผ้าล่ะ ค่าน้ำกันจ่อยโอ้ย หมดมิโซครับ แย่เลย เดี๋ยว น้องพูมันจะคืนครับขั้นนี้บาท ไม่มีด โอ้ไม่มีติดกันอีก โอ้ยังดีนะขึ้นได้อยู่ อ่าครับผมเดี๋ยวปรึกษากันก่อนจะเฮ็ดจังไดต่อ เอาครับผม ได้ทำการเอาโซ่มาแล้ว สิลองดึงกันลองมึงครับ ไม่รู้ว่าสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับ วันนี้อยู่น้ำกันจนค่ำเลย เอา ลดลมนะครับป๋ากันทิมไม่ได้ ต้องอยู่ให้ถึงที่สุด นังไข่นั้นบ่ค่าน้ำกันแต่ค่าน้ำกันนี่ได้หลายขั้นเลยเหรอครับ ลองมึงสิดึงเดินหน้าแล้วมึงครับไม่รู้ว่าจะขึ้นบ่ขึ้น แต่ว่าขอให้ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลามันสี่ สี่ทุ่มหนึ่งล่ะ ท้ายๆไปนี่จักจะเห็นบ่เห็นนะครับเนี่ย เอาบ่เห็นกับฟังแต่เสียงรถเอานะครับ เอาครับลองดึงมึงจะขึ้นบ่ โอ้ก็ไปหอมนั่นเนาะ โอ้โอ้โอ้ย ฮะขึ้นแล้วครับผมโอ้ยโล่งอกที อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วกลับบ้านได้